อ้าว มื้อนี้ก็มาเที่ยวมุกดาหาร ชมสถานที่ราชการศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร ศาลากลาง รถก็จอดหลายครับ บริเวณศาลากลางนี่ อ๋อ พายายขุมไหวมาหาหมออีกคือเก่า กินข้าวแล้วบ่ยาย <laughs> กินข้าวแล้วติ อ๋อ ยายขุมไหวนั่งกินข้าวอยู่รถเฉย คนเดียวเลย แซ่บบ่ยาย <laughs> กินนำแหน่ติ <laughs> อ๋อ ขุมไหวนั่งอยู่รถกินข้าวคนเดียว กินข้าวปั้นทุนบ่ กินข้าวเที่ยงบ่ยาย อ้าว ชมสถานที่ราชการก่อน บริเวณสถานที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร โอ้ สวยงามมากเลย สวยงามมากๆ เลยครับ ชมสถานที่ราชการหน่อยนะครับ อากาศก็แจ่มใส อากาศแจ่มใสดี รอบบริเวณสถานที่ราชการ พายายคมไหวมาเที่ยวเล่นอีกคือเก่า กินกับหยังน้อยาย คือเป็นตาแซ่บแท้เลย
หวาน มันบ่หลับมันหวาน
บ่
โอ้ย เล็กน้อย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ